สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสุนารีจะสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ เพราะว่าคุณครูเพิ่งสอนในเทอมที่ 2 นี้นะคะ เทอมที่ 1 นักเรียนเรียนกับคุณครูวราภาชื่นวงศ์หรือครูพลอยนะ ซึ่งตอนนี้คุณครูพลอยลงไปสอนอนุบาลแทนคุณครูผ่องศรีซึ่งปลดเกษียณไปนะคะ คุณครูก็เลยรับหน้าที่สอนวิชาหน้าที่พลเมืองต่อในเทอม2นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาในเทอม2นะคะ คุณครูขอทบทวนเนื้อหาในเทอม1ก่อนนะคะ ว่านักเรียนเรียนอะไรไปบ้างคร่าวๆนะคะ อันนี้คือหน้าปกวิชาหน้าที่พลเมืองนะ เป็นรูปเด็กน้อย2คนนะ คนหนึ่งยิ้มเลยเนี่ย นี่คือหน้าที่พลเมืองนะคะ คุณครูมาสอนต่อจากครูพลอยนะคะ ในเทอม2 คุณครูจะทบทวนที่ครูพลอยสอนไปก่อนนะคะ เท่าที่คุณครูดูจากเอกสารที่คุณครูวราภาหรือครูพลอยส่งมอบมานะ ครูพลอยสอนไปหน่วยที่1เรื่องความเป็นไทย ครูพลอยไม่ได้สอนนะ แต่ว่าครูพลอยให้เป็นเอกสารใบความรู้แล้วก็ใบงาน นักเรียนดูจากรูปนี่จะเห็นว่าน่าจะเป็นรูปแม่กับเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยกำลังไหว้แม่อยู่ให้ดูรูปก่อนนะ จะยังไม่เน้นเนื้อหาอะไร เรื่องที่1คือมารยาทไทย มารยาทไทย มารยาทไทยคืออะไร มารยาทไทยคือการไหว้นะคะ การไหว้นะคะคือมารยาทไทย การไหว้นั้นจะมีการไหว้ทั้งหมด3ระดับ นะคะ การไหว้พระนะ การไหว้พระ การไหว้พระ นักเรียนในรูปเขาจะบอกว่า นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือก็คือ นิ้วโป้งอะ นิ้วโป้งที่เธอเรียกอะอยู่ระหว่างคิ้วนะ ให้ผู้ปกครองสอนตามภาพได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการไหว้พระสงฆ์หรือพระพุทธรูปนะ พระพุทธรูปที่เป็น พระ รูปปูนปั้นหรือโลหะต่างๆ หรือแม้แต่การไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านนะคะ ก็ใช้วิธีการไหว้พระนะคะ คือการไหว้ระดับที่1นะคะ การต่อไปก็คือการไหว้พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ไหว้ครูอาจารย์ นิ้วโป้งก็จะลดลงมาอยู่ที่ จมูกนะคะ นิ้วโป้งก็จะอยู่ระหว่างจมูกตามรูปเลยนะคะ ตามรูปเลย ดูรูปเอานะคะ คุณครูไม่ขีดเขียนอะไรนะคะ เพราะว่ารูปชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็การไหว้คนที่อายุเสมอกัน นักเรียนจะสังเกตว่านิ้วโป้งจะอยู่ประมาณปากนะคะ เวลาก้มแล้วนิ้วโป้งก็จะอยู่ประมาณปากนะคะ อันนี้ก็คือการไหว้บุคคลอายุเสมอกันนะ นักเรียนก็ลองทำดูนะ คุณครูจำได้ว่าตอนในเทอมที่ 1 นักเรียนได้ ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งครูพลอยไปแล้ว อันนี้คุณครูทบทวนเฉยๆนะคะ ไม่ต้องทำส่งคุณครูนะคะ เรื่องที่ครูจะสอนคือมารยาทในการรับประทานอาหาร อันนี้ก็ไม่เห็นในเอกสารครูพลอยนะ น่าจะยังไม่ได้สอน แต่คุณครูก็จะไม่ขีดเขียนอะไร จะพูดให้ฟังเฉยๆนะ การมีมารยาทในการรับประทานอาหาร จะไม่ดูตัวหนังสือนะคะ ครูจะสอนเรื่องการปฏิบัติจริงเลย หนึ่งเลยก็คือวงกลมแรกนะคะ ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง หรือภาษาบ้านเราเรียกว่าเคี้ยวแจ๊บแจ๊บนะ เคี้ยวแล้วมีเสียงแจ๊บแจ๊บนะ เสียงดังจะไม่เคี้ยวเสียงดังนะ ใช้ช้อนกลาง ช้อนกลางคืออะไร ช้อนกลางนะดูตามรูปเลยค่ะ ช้อนกลางนะ ก็จะมีช้อนในจานอาหารทุกจานนะ แต่ในภาพนี้ก็ไม่ได้มีทุกจานนะคะ จริงๆควรมีทุกจานเลย หรือแม้เวลาที่เราไปโต๊ะจีนนะนักเรียนจะสังเกตว่า โต๊ะจีนสมัยนี้ก็จะมีช้อนกลางมาให้นะคะ ทุกอาหารเลย แปลว่าช้อนอาจจะมีด้ามยาวๆหน่อย เราก็ใช้ช้อนกลางอันนั้นที่มันมากับจานอาหารนะ ตักจากถ้วยกลางนั้นนะคะ มาใส่ถ้วยเล็กของเรา เพราะว่าถ้าเราเอาช้อนที่เรารับประทานนะไปตักน้ำลายเราก็จะลงไปในถ้วยอาหารนั้นด้วย แล้วคนอื่นก็กินก็ติดโควิดกัน อลหม่านเลยนะคะ ไม่หยอกล้อเล่นกันขณะรับประทานอาหารนะ ไม่หยอกล้อเล่นกันขณะรับประทานอาหาร เพราะจะทำให้สำลักได้ ไม่พูดคุยเสียงดังนะ คุยกันได้บ้างเบาๆนะ แล้วก็ไม่ทิ้งเศษอาหารลงบนโต๊ะหรือบนพื้น ยกตัวอย่างเช่นเวลากินน่องไก่แท้เนื้อไก่หมดแล้วก็โยนกระดูกไว้ที่พื้นนะ หรือโยนไว้ที่โต๊ะ ไม่ควรทำก็ควรใส่ไว้ในข้างจานตัวเอง เวลาที่จำเป็นต้องไอหรือจามก็ควรจะปิดปากแล้วก็เบือนหน้าไปนอกวงอาหารนะคะ อันนี้ก็คือมารยาทในการรับประทานอาหาร ครูเชื่อว่าผู้ปกครองจะสามารถถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับลูกได้โดยการกระทำจริงที่บ้านนะคะ มาฝากผู้ปกครองสอนเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหาร เราจะนั่งที่โต๊ะหรือจะนั่งที่พื้นก็ต้องมีมารยาทเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบ้านนะ นั่งกินข้าวยังไง นั่งที่พื้น นั่งบนโต๊ะ นั่งที่ไหนก็ได้ค่ะ กินอาหารให้อร่อย อาหารดีมีประโยชน์และมีมารยาทก็มีความสุขแล้วนะคะ หัวข้อต่อไปคือการทักทายอย่างเหมาะสม การทักทายอย่างเหมาะสมก็คือการสวัสดีนั่นแหละค่ะ นะเวลาที่เราเจอคุณครูเราก็ก่อนออกจากบ้านน่ะพูดถึงก่อนออกจากบ้านก่อน นักเรียนก็ควรจะเป็นไงคะ สวัสดีผู้ปกครองมาก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ผู้ปกครองเขาก็จะให้ค่าขนมนักเรียนมาโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วพอกลับถึงบ้านตอนเย็นก็สวัสดีทักทายผู้ปกครองสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ วันนี้หนูมีการบ้านด้วยนะ วันนี้ผมมีการบ้านด้วยนะครับ ก็ต้องบอกผู้ปกครองช่วยสอนหนูหน่อยหรือหนูทำได้เองแล้วตรวจให้หนูทีว่าเขียนถูกเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อเจอคุณครูที่โรงเรียนก็ผู้ชายก็สวัสดีครับคุณครู ถ้าเป็นนักเรียนหญิงก็สวัสดีค่ะคุณครู ไม่ต้องระบุชื่อนะคะ ไม่ต้องสวัสดีครับครูทราย สวัสดีครับครูสุนารี สวัสดีค่ะครูทราย สวัสดีค่ะครูสุนารี ไม่ต้องเรียกชื่อครูนะคะ ไม่ต้องเรียกชื่อครูนะคะ ครูบอกไว้แล้วนะคะ ครูไม่ใช่เพื่อนเล่นนักเรียน สวัสดีครับคุณครู สวัสดีค่ะคุณครูพอแล้วนะคะ อ้าว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่1นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนก็ควรจะได้เรียนไปแล้วนะ แต่ว่าคุณครูไม่รู้ว่านักเรียนได้เรียนไปแค่ไหน อ้าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของหน้าที่พลเมืองนะคะ คุณครูสุนารีก็จะสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณครูพลอยหรือคุณครูวราภาสอนไปแล้วก็ถือว่าคุณครูทบทวนให้ก่อนนะคะ เพื่อจะเชื่อมโยงเนื้อหาในคลิปต่อไป ซึ่งคุณครูจะเป็นผู้สอนด้วยตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบวิชาหน้าที่พลเมืองกับคลิปแรกของวิชานี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ